ก็พี่นาเขาทำสร้อยหายนะคะยายอ้าวเหรออู๋ไม่เป็นไรแล้วลูกของนอกกายเดียวยายซื้อให้ใหม่แต่ว่ามันหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนี่คะมันเป็นสร้อยที่นาชอบใส่มั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะมันคงมีคุณค่าทางจิตใจมากเลยใช่ไหมพี่นาอืมจ้าทุกถ้าใครเก็บได้แล้วไม่เอามาคืนนะ ขอให้ดุดุดิ้งดิองกินข้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับทำอะไรอยู่น่ะหลักแบน์นะครับเฮ้ยแหมเล่นเป็นเด็กไปได้โอ้อันนี้ไม่ได้เล่นนะครับ